ทำเหี้ยอะไรไม่ให้กูแดกเนี่ยฮะอีเหี้ย ขอพูดหยาบๆเลยแม่ ช่วงนี้มันเกิดกระแสดราม่าเยอะจริงๆนะในบ้านเราเนี่ยล่าสุดเนี่ยหกไข่หกไข่ไข่เท่าไหร่
พันกว่าบาท
พันบาทแพงมากแล้วให้เยอะไหม
ก็หนึ่งชามใหญ่ๆ
หนึ่งชามใหญ่ก็เลยโดนทัวร์ลงใหญ่ๆของแบบนี้มันก็นะขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับมะนาวไงมันแพง
เออมันยาวใช้มะม่วง ได้เหรอวะ นะกระแสมันเยอะจริงๆช่วงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบอะไรนิดนึงก็เป็นโซเชียลอะไรนิดนึงก็ฟ้องโซเชียลวันนี้เราก็เลยจะมาทำยำหกกระดี่กัน มึงไหนหกไข่มึงดราม่านักงั้นกูเก้าไข่เลยแล้วถ้าใครมาดราม่ากูกูฟ้องกูจะฟ้องกูจะส่งโนติสไปเลย
เออ
เตรียมกราบกูเลยและเตรียมโพสโซเชียลสามร้อยหกสิบห้าวัน
เออ
นะ
อ่านชื่อสิอ่านชื่อมันชื่ออะไรแคปลูกแคป
วันนี้เราจะมาลองทำยำเก้าไข่กันดูก็จะมีทั้งไข่ต้มคุ้นเคยกันดีไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีไข่แมงดาแล้วก็มีไข่แดงนะฮะก็มีไข่ปูคุ้นๆกันอยู่อ่ะไข่หมึกอ่ะก็มีผมมาบ้างอ่ะยำไข่ปลาเลียวกิวปลาเลียวเซียวก็ได้เพิ่มความลักชูแบบแม่ไบรอันตันแบ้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 เป็น เอ็ม วี ที่กูชอบมาก บรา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  อันนี้ควรจะทานอย่างน้อยเฉลี่ยสักห้าคน เพราะถ้ากินคนสองคนตาย นอนตายไปเลย นะก็จะใส่ผักแหนมมาให้หน่อยให้ดูมีวิตามินเข้าร่างกายบ้างมีหอมแขกมีไหลบัวอันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายอันนี้ก็เป็นอ๋อทำไมเดี๋ยววิธีการทำยำทุกคนรู้อยู่แล้วตั้งแต่มีล้างตู้เย็นมาประมาณแปดล้านยำแล้ว แล้วก็จะมี
อ่า
ปลาร้าของใคร
ปลาร้าของพี่ไหม
กลิ่นดีกลิ่นกำลังดีคือแบบไม่ไม่แหลมเกินไม่แรงเกินอะไรแบบนี้นะ
เคี่ยวน้ำปลามาให้แล้ว
น้ำปลาเคี่ยวอันนี้น้องพัดทำมาแล้วขอมะม่วงหน่อยไหม กินน้ำปลาหวานแล้วก็จะมีอ่าน้ำมะนาวนะฮะเออตอนนี้หน้ามะหน้ามะนาวออกลูกด้วยที่บ้านปลูกมะนาวอีดอกมะนาวออกลูกนี่แล้วก็ขอคาต้นไป
มะนาวแล้ว
ปลูกปลูกสี่ต้นออกอยู่สองต้นต้นละประมาณห้าลูกรอมาปีนึงฮะ นี่ต้นอยู่แต่ว่าไอ้ตรงที่เลยที่ค้ำไว้หักหมด ขอพูดหยาบๆเลยแม่ ไม่ทำแล้ว
ทำหน่อย
อ๋อทำอากลับมาเรื่องยำของเราดีกว่าเผ็ดไหมคะลูกค้า เผ็ดนะเป็นคนเป็นคนใต้นะกินเผ็ดนี่พอไหมพอแล้วเหรออีกนิดนึงไหมครับอุ่นไหนไหนตำแล้วอ่ะเยอะๆเลยแล้วกันปลาหวานซะหน่อย
พอยัง
มันก็อร่อยแล้วนะ เปล่าหรอกจมูกไม่เข้าที่ ก็ได้แล้วนะเสร็จแล้วอ่ะทำยำมันง่ายเหลือเกินอ่ะ
เออ
ใครทำยำไม่อร่อยนะ ก็ไม่อร่อยอ่ะ
อืมก็เป็นคนลาว
อืมอืมจริงเพราะว่าผมใครทำยำไม่อร่อยแบบเป็นไปไม่ได้ไม่จริงเพราะว่าหลายๆครั้งไปกินยำร้านอาหารที่ทำทำเหี้ยอะไรไม่ให้กูแดกเนี่ยฮะอีเหี้ย เอาราดไปเลยแล้วกันเนาะ ไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตา แล้วชอบไหมล่ะ
ไม่หลั่นละลาแล้วเลย
ตอนเด็กตอนเด็กอ่ะพอพอเขาเป็นอะไร
เออเออ ที่สงสัยมานานแล้วนะ อะไรอ่ะเหมือนว่าเด็กไม่พอใจศิลปะ
เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าชอบมาเฮ้ยหัวเพอถึงมาพกเมียมาด้วยเหรอ คลิปนี้ไม่พอแล้วว่าค่าลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม
เหมือนไก่อะ
ไก่โอ๊ก
เหมือนไก่ป่ะ พันแปด ใครด่ากูกูฟ้องจริงๆเตรียมรับหมายสารเลย แล้วกูหมุนอะไรของกูเนี่ย
เออ insert ไงหมุนให้ insert หมุนให้ insert เออโอเค
อ่ะได้นะโอเคครับยำเก้าไข่หรือว่าจะพูดแบบแบบเป็นฝรั่งฟังไม่ใช่ก็ยำเก้าไข่
เออ
ได้แล้วต้องกินมะ
ชิมซะหน่อย
เรากินแบบเก้าไข่ทีเดียวเลยมะ ได้เหรอวะปากพอวะ
ไม่รู้ลองดู
หนึ่งเอาอย่างละนิดแล้วกันไข่เยี่ยวม้า อันนี้ชอบขอสองเม็ด อยู่น้ำลายแตก <laughs> ต้องกินไข่ขาวด้วยเพราะเขาบอกกินไข่ขาวแล้วไม่อ้วน
อ่า
แต่เราต้องกินอย่างอื่นด้วยนะ
ไข่ปูไข่ปู
ปูปยาหรือเปล่าไข่แดง ไข่แมงดา ไข่กระริงอันนี้กุ้งกิตติคุณ
โอเค
ไข่ปลาสลาเลมันลี ราไหลบัวหอมเคอรี่ขึ้นเชอรี่อารมณ์เหมือนกินแบบอารมณ์เป็ดปักกิ่ง จัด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  ยำเก้าไข่
เอาเว้ย
เค็ม อืม ต้องคลุกเพราะว่าขาว ต้องคลุกจบเลยได้ไหม
จบเลยใครจะไปกินเท่าไหร่ก็ไปกินอยู่ที่ความพอใจ
อืมเอาเป็นว่าไม่มีปัญญากินก็ไม่ต้องไปว่าเขา ส่วนไอ้พวกที่ขายแพงอ่ะ อีตัด เออไม่ค่อยมีตังค์ก็ไม่ต้องกินแต่ถ้าเกิดว่าไปกินร้านไหนที่รู้สึกว่ากินแล้วแพงแพงแพงอีเหี้ย บ้า